อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอดีตคู่จิ้นลมพัดหวน อัดคลิปร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยกัน หลังห่างหายกันไปเลย หลังจากผลงานละครที่แสดงคู่กัน อย่างแม่ครัวคนใหม่ลาจอไปสำหรับอดีตคู่จิ้นอย่างออกัส วชิรวิชญ์และน้ำฟ้าธัญญภัสร์ล่าสุดหลังเปิดโผละครคู่เรื่องใหม่ อย่างรักท่วมทุ่ง คู่นี้เขาก็มีโอกาสได้ comeback กลับมาเสิร์ฟโมเมนต์จิ้นจิ้นฟินฟินเอาใจแฟนๆกันอีกรอบ โดยการควงคู่ดีดกีตาร์ร้องเพลงด้วยกันพร้อมแชร์ลงไอจีสร้างเสียงกรี๊ดโซเชียลสะเทือนเลื่อนลั่น จะน่ารักแค่ไหนแฟนๆออกัสน้ำฟ้าไปชมกันเต็มๆด้านล่างเลยจ้า